พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเปิดสัมมนา 5G Thailand Big Move นะฮะพลิกโฉมเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก่อนกลับนะฮะก็ได้มีการลั่นวาจานะครับว่าจะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยกินดีอยู่ดีขึ้นไปอีกนะฮะ ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้นะครับกรุงเทพมหานครรองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานเปิดสัมมนา 5G Thailand Big Move จัดโดยบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกสทช.ภาคเอกชนและภาคประชาชนกลุ่มขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยพลเอกประวิตรนะครับในฐานะกำกับดูแลงานด้านเทคโนโลยีเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศกล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้ดำเนินการจัดงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับที่ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการส่งเสริมการพัฒนาประเทศได้อย่างดีเยี่ยมในครั้งนี้นะครับแม้จะต้องประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ได้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของภาคเอกชนและภาคประชาชนที่ได้ร่วมมือกับภาครัฐในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันพลเอกประวิตรนะครับยังกล่าวถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยี 5G เนี่ยไปใช้ต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศด้วยการปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจนะครับไปสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลพลิกโฉมประเทศไทยเสริมศักยภาพให้กลุ่มอุตสาหกรรมหลักทางด้านการผลิตการเงินการสาธารณสุขและการเกษตรเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยการเข้าถึงบริการสาธารณสุขเกษตรอัจฉริยะยกระดับการศึกษาคุณภาพชีวิตและการสร้างงานสร้างรายได้ครับรวมถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนโดยประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี 5G ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจากระดับท้องถิ่นสู่ระดับชาติและสามารถใช้เป็นกลไกในการพลิกโฉมประเทศดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกนะครับภายใต้โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่งของไทยและคาดการณ์นะครับว่าเทคโนโลยี 5G เนี่ยจะสามารถช่วยเพิ่มมูลค่า GDP ของไทย 5.5 เท่านะครับภายในปี 2578 และจะทำให้ประเทศไทยนะครับกลายเป็นศูนย์กลางของเมืองอัจฉริยะแห่งภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแท้จริงต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับก่อนเดินทางกลับเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้บอกกับสื่อมวลชนนะครับว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ